สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้ตอนเช้าๆเด้อ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ นี่เห็นไหม พุ้นนะ ดูพระอาทิตย์ขึ้น นี่ฝั่งตรงนี้ ข้าวที่พ่อเพิ่นหว่านไว้ก็เริ่มแตกหน่อออกมาแล้วเด้อ นี่เห็นไหม มีหน่อให้เห็นแล้ว จากเป็นเมล็ดก็เป็นหน่อขึ้นมา สีเขียวๆ เล็กๆ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ วันนี้มีหมอก หมอกก็พอสมควรอยู่ อากาศเย็น อากาศเย็นทั้งคืน กลางวันก็ร้อนนิดหน่อย ส่วนตกดึกมาก็อากาศก็ค่อนข้างจะเย็น ถึงกับหนาวเลยล่ะ นี่บรรยากาศที่ร้านอีเป็ดของเราเด้อ นี่เป็ดน้อยก็อยู่บนเนิน น้ำค้างลง เห็นบ่พุ้นนะ ช่วงเช้าๆของเราแบบนี้นี่ ออกมาสำรวจดูว่าน้ำเข้ามาไหม วันนี้น้ำมาแล้วเด้อนี่ เข้ามาเต็มคลองไส้เป็ดของเรานี่เอง นี่เห็นไหม ส่วนฝั่งนี้ก็ต้นมงต้นไม้เราก็ดูแลกัน รดน้ำทุกวัน เพราะว่าหน้านี้หน้าดินมันแห้งไว ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย นี่ เห็นไหม ในแต่ละซุ้มต่างๆ น้ำค้างลง น้ำค้างก็แรง เอ๊ะ ต้นนี้เป็นยังไงเนาะเนี่ย สงสัยมีแนวโน้มว่าจะรอดไม่รอด ขนาดดูแลอย่างดีได้เนี่ย โอ้ ปะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เป็นไอหมอกเห็นไหม ช่วงนี้ก็ 7 โมง 7 โมงกว่าๆ ก็มาเตรียมของไว้สำหรับต้อนรับ <coughs> ลูกค้าที่มาใช้บริการร้านอีเป็ดของเราเด้อ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ นี่ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละ เช้าๆ นี่อีกหน่อยตรงนี้ก็จะเขียวเต็มไปหมดเลยนี่ ส่วนนู้นน่ะพี่โถเรา นู่นน่ะเห็นไหม อยู่หน้าบ้านนู่นน่ะ อยู่หน้าลานจอดนู่นน่ะ นอนเล่นอย่างเงี้ย ขาวๆอยู่นั่นเห็นไหม นู่นน่ะ โอเค บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ พี่ๆทุกท่าน ส่วนด้านนู้นก็เริ่มมีสีเขียวให้เห็นแล้วเด้อ นู่นน่ะ พ่อๆเพิ่นหว่านข้าวก่อนเพื่อน แล้วก็เริ่มมองไปรู้เลยว่าเป็นสีเขียวของข้าวนั่นเอง นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ่อหน้าบ้านเด้อ บ่อปลาหน้าบ้านเรา นี่ที่เราเลี้ยงปลาเอาไว้ นี่ตรงนี้ก็พามาดู นี่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ต้นกล้วย ต้นกล้วยร้อยหวีนั่นเอง นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ นี่ส่วนตรงนี้ก็มะละกอ ปลูกไว้หลายต้นอยู่เนี่ยแต่ติดต้นนี้ต้นเดียวต้นนี้น่าจะ สำเร็จอยู่ นี่ส่วนด้านนี้ก็ นั่นแหละ ต้นเล็ก ไม่น่าจะมีลูก นี่เห็นไหม ส่วนด้านนี้ก็โอเค เริ่มเห็นไหมพี่ๆทุกท่านเริ่มมีสีเขียวให้เห็นแล้วเด้อ ส่วนด้านนี้ก็นี่ เริ่มมีสีเขียวให้เห็นเหมือนกันนี่เห็นไหม นู่นน่ะข้าวเริ่มออกแล้วเด้อ นี่อีกหน่อยบรรยากาศ ของเราก็จะสดใส ส่วนด้านนี้ก็ที่เราปลูกกันไว้นี่ ที่แรกเลยเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีต้นมะม่วง มะม่วง อันนี้ก็เป็นมะม่วงไอ้นั่นเด้อ ก็เรียกมะม่วง โอ้เครือหญ้าต้นนี่ไหมต้องเอาออกก่อนตอนนั้นพี่เพชรมาทำนี่ตอนนี้ยังรกอยู่เลย นี่ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดของเรานั่นเอง มะกรูดเริ่มนี่ แตกใบอ่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาดูแลกันหน่อยวันนี้แหละ นี่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพริกที่เราปลูกไว้ มะม่วง ต้นส้มโอ นี่ ส่วนต้นนี้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ต้นไอ้อะไรนะตะลิงปิงบ่ ดูก่อนจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาพัฒนาแถบนี้ นี่ วันนี้ไม่สวยเพื่อนก็ เมื่อวาน นี่เห็นไหม ไม่สวยเพื่อนก็มา ดาหญ้าออกให้นี่เห็นไหม <coughs> จะได้เป็นทางเดิน เดินง่ายๆเรียบๆนี่จะได้สะอาดตาด้วยแหละ นี่เมื่อวานก็มานั่งดาหญ้า นี่ส่วนด้านนี้ก็โอเค นี่เห็นไหมน้ำเต็มบ่อแล้ว แล้วมันก็จะใสไปเรื่อยๆ ใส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 จนโอ้ปลานี่ปลาที่เราเลี้ยงไว้เดี๋ยวมาให้อาหารกัน โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราเจอกันคลิปต่อไปครับไปแล้วบ๊ายบาย